สวัสดีครับ ชาว Socialcam ชาวเฟซบุ๊กครับ
มื้อนี้อยากสิบอกว่า เมื่อยแรง ฝนกะฮำ
แต่ดีนะที่ตอนเล่นมันบ่ตกกับขอ
คุณพี่น้อง
ยโสธรนะครับมื้อนี้เอาเงินมาให้นะครับ มีทั้งเหรียญบาท
เหลื่อมตาเนาะ
ขอบคุณ แฟนคลับทางยโสครับเอาดอกไม้มาให้ครับ ภูมิใจหลายอีหลี เขียนไว้มีราคาติดให้พร้อมว่า15 บาทดอก
ขอไปเบิ่ง ขอบคุณ
ครับผู้ให้มา20 บาทขอบคุณเด้อให้ได้ขึ้นไป20 ล้านเด้อ
ขอบคุณหลาย ขอให้ภูมิใจ
จัก10 ล้านแล้วเนาะนะครับ แต่บอกอีหลีว่าขั้นไปมืออื่นยังไงอีกบาทหนึ่งกะ มันก็ยังสีเหลื่อมตาอยู่นะครับ เอาละเนาะมื้อนี้นอนหลับฝันดีทุกคนครับ บ๊ายบาย ง่วงหลาย